อ่ะก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับนะครับ สูตรแนวทางลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนอื่นมาดูนะครับ สถิติงวดที่แล้วมันเข้าไหม อ่างวดที่แล้วออกไปแล้วนะฮะออก สองสี่เก้าเก้า นะครับ อ่า ไม่เข้านะครับนะโอ้เสียดายนะ มาสองสี่นะครับนะแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่คู่กันนะครับ มาสองสี่เก้านะครับมาสองสี่เก้านะแต่ว่ามันไม่คู่กัน นะก็ถือว่าหลุดไปนะครับสำหรับ รอบที่ผ่านมานะครับนะนี่มาดูในคลิปนี้นะครับว่า สูตรจะเข้าไหมนะครับมาดูนะครับก็ต้องดูนู่นครับ สองทุ่มกว่านะครับอ่ะ ก็มาดูครับสถิติเหมือนเดิมครับ เราก็จะใช้นะฮะ ตัวสองตัวบนนะครับสองตัวบนมา มาหาตัวเด่นนะครับ ตามสถิติที่เขาเคยเดินเดินมานะฮะมาดูว่าผลนะตัวเลขนะ สี่ตัวเนี่ยมันจะเข้าคู่บนคู่ล่างอย่างไรนะครับนะ มาดูตัวแรกนะครับก็ย้อนไปตั้งแต่ วันที่หนึ่งนะครับเดือนสิบสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนู่นนะครับ หกตัวนะครับที่ออกห้าเก้าสองสี่เก้าเก้านะครับห้าเก้าสอง สี่เก้าเก้านะครับนะก็นะ ในสำหรับในรอบวันที่ยี่สิบสามนะครับตัวเลขที่เราจะใช้นะครับตำแหน่งก็คือหลักพันครับ หลักพันบวกสองนะสองสี่หกนะครับนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับนะเป็นเก้านะครับก็จะได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็คือลบ ลบหนึ่งสองครั้งแล้วก็บวกหนึ่ง นะครับหนึ่งครั้งก็จะได้สี่ตัวคือเจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่ะ มาดูผลที่ออกนะครับสำหรับรอบนะวันที่ รอบนี้นะครับก็ตัวเลขที่เราได้คือสองสี่หกนะจับคู่วินกับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ผลที่ออกนะครับก็คือ นี่ครับสองแปดแปดสองครับนะแปดสอง นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นของวันที่ยี่สิบสองครับเดือน หนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนะ ตัว ที่ออกนะครับตัวที่ออกนะครับตัวที่ออกก็ นี่ครับสามเจ็ดนะครับ สามเจ็ดนะครับ อันนี้มาล่างมาล่างนะครับมาล่างนะครับ รอบต่อมานะครับก็เจ็ดห้าแปดสี่เก้าเก้านะครับนะ ดึงออกมาแล้วครับดึงออกมาแล้วก็จะได้นะแปดศูนย์สองจับคู่วินกับสามสี่ห้าหกนะครับผลที่ออกนะครับ สองสามสามสองนะครับอันนี้มาบนนะ ต่อไปนะครับก็เป็นรอบของวันที่สามทับห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นะหกตัวศูนย์สามเจ็ดเก้าเก้าเก้านะครับศูนย์สามเจ็ดเก้าเก้าเก้านะครับ ดึงออกมานะครับก็จะได้เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสามสี่นะครับนะผลที่ออกกับหนึ่งสอง ก็มาล่างนะครับ ต่อไปก็เป็นนะครับ แปดแปดหนึ่งสามนะครับ เก้าเก้านะครับดึงออกมาแล้วจะได้หนึ่งสามห้าจับคู่วินกับหกเจ็ดแปดเก้านะ ผลที่ออกนะครับก็จะเป็น บนครับนะมาเก้าสามสามเก้านะครับ ส่วนในรอบนี้ครับในรอบนี้นะฮะก็ ผลหกตัวนับเก้าห้านะ สองสี่เก้าเก้านะมันลงท้ายด้วยเก้าเก้า ลงท้ายด้วยเก้าเก้านะครับ ลงท้ายด้วยเก้าเก้านะฮะก็ดึงออกมาก็จะได้สองสี่ หกนะครับแล้วก็ห้าสาม สี่ห้าหกนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะมาดูจับคู่วินก็จะได้ทั้งหมด สิบสองคู่นะ สองก่อนเลยสองสี่หกนะฮะ สองสี่ หกสองสี่หก ครับสองสี่หก อ่ะสองสี่หก แล้วก็สาม สามสามนะครับ สี่สี่สี่นะครับ ห้าห้าห้า หกหกหกอ่านะครับ นะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับ เนื่องจากตัวนะฮะมันเยอะนะ สิบสอง สิบสองคู่นะถือว่าเยอะมากนะถ้าดีตัดเหลือสัก สี่คู่นะครับสี่คู่ประมาณนี้กำลังดี แล้วมาดูสถิตินะย้อนไปนะมาดูผลที่ออกนะครับสังเกตตัวเด่นนะครับตัวเด่นมันจะมีประมาณ สองตัวนะครับอันนี้นะ ตัวไหนมาครับสองครับ สองนะครับ ตัวนี้สามครับสามนะครับ ตัวนี้สามกับสองครับสามกับสองนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าเห็นอยู่นะฮะ อันนี้มาสองนะครับ อันนี้มาสามเพราะนั้น ตัวที่เด่นๆนะครับตัวที่เด่นๆนะครับก็ น่าจะติดสองติดสามนะครับก็จะมีนะ สองสามสี่สามหกสามนะครับ สองสี่สองห้าสองหกนะครับ อ่า อันนี้ก็ตัดออกไปเลยก็ได้นะฮะก็มีตัวเด่นๆที่สุดนะก็จะมี สองสามสอง สี่สองห้าสองหก สี่สามแล้วก็หกสามนะครับ ก็ทั้งหมดมันจะมี หกคู่นะหกคู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวแถมอีกตัวหนึ่งนะตัวที่น่าสนใจนะฮะอันนี้เป็นผลผลทางสถิตินะฮะ อีกตัวหนึ่งก็คือที่แอดพิจารณาดูก็คือมีตัวนี้ครับเป็นแปดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแปดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแปดให้แปดกับเก้าแล้วกันแปดเก้านะฮะ อันนี้เป็นเก้านะครับ อันนี้เป็นเก้านะครับ นั้นตัวเด่นตัวเด่นในรอบนี้ที่น่าสนใจก็จะมี นะครับทั้งสามตัวเดี๋ยวสรุปให้นะครับ สี สีอะไรดีสีนี่นะครับอืม ตัวเด่นนะตัวเด่นที่น่าจะมานะครับน่าจะมา ก็จะมี อ่าสองนะครับ สามนะครับแล้วก็ แปดเก้าสี่ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัววิ่งนะฮะตัววิ่งนะครับ มันจะมาคู่กันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจหรือจะจับคู่ จับบินสองสามสองสามแปดเก้าจับบินก็ก็ได้นะครับ ก็อาจจะมาหรืออาจจะเอาแค่หกหกคู่นี่ก็ได้นะฮะ ที่ติดสองและติดสามหรือจะไม่ชอบตัวอื่นก็ได้ฮะ เอาไปเอาเอาสองเอาสามไปจับกับคู่อื่นก็ได้นะครับนะ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับตำราประจำงวดวันที่นะครับยี่สิบสามเดือน เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนะก็ ฝากช่องไว้นะครับช่องเกาะข่าวหวยนะครับนะเกาะข่าวหวย เป็นช่องทาง Facebook นะครับนะก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ